ครับพี่น้องผม คันนี้เบ็ดจมครับผม ปลาอยู่ปะ เอา อุ้ย ปลาอยู่ครับพี่น้อง เอาแล้วครับผม มาลุ้น มาลุ้น อุ้ย หลักถอนเลยครับผม สายเหลือแค่นี้แหละ โอ้ย
เซ็งเป็ดเลย
อันนี้บ่ 9 ขีดกะโลนี่แหละ นี่ครับ น่าจะรุ่นนี้ครับ ไปกินเหยื่อหล่อน ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาขาของใหญ่ครับผม มื้อนี้ <laughs> ผลงานจักสิเป็นจังได๋ครับ นี่ครับ นี่ชุดเบ็ด 40 หลังนะครับ นี่ เบ็ดปลาโดครับผม มื้อนี้จะมาใส่ปลาโด เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็จะมีสามอย่างครับผม มีกบ ปลาไหล แล้วก็ปลาดุกครับผม เฮามาลุ้นเบิ่งว่าเบ็ด 40 หลังจะได้จักโตบ่ จะคุ้มค่าเบ็ด จะคุ้มค่าเหยื่อบ่ครับ อันนี้นี่ อู้ ลงทุนเป็นพันนะครับนี่ เฮ็ดเบ็ดชุดนี้ทั้งค่าเบ็ดค่าเหยื่อครับผม เฮามาลองเบิ่งครับว่าสิคุ้มบ่ <laughs> เงิน 1,000 ครับผม เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งเหยื่อครับ นี่ครับ เหยื่อ อันนี้ปลาไหลครับ อันนี้ปลาไหลผมไปใส่มาได้ห้าตัวครับ แล้วก็อันนี้ปลาดุกครับ อันนี้กบ นี่ครับ กบเจ็ดตัว แล้วก็ปลาดุกครับผม นี่ปลาดุกน้อย ใส่ประมาณ 2 นิ้วครับผม ใหญ่กว่ามือจักหน่อยหนึ่ง ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีเกี่ยวเหยื่อครับ มื้อนี้ให้พรานยาวเป็นคนจัดการครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเกี่ยวเหยื่อครับผม ให้มันปักมือเจ้าของก่อน ปลาดุกหา จังสิหมาน นี่ครับผม บีบหัวหน่อยแล้วว่า แต่ว่าปลาดุกนี่ ห่าลางโตก็โตน้อย ห่าลางโตก็โตพอดีครับ คันใส่นี่นี่อยากน้อยไปนิดนึงครับผม
พอดีครับ
แต่ว่ากดอันเกี่ยวเหยื่อปลาดุกนี่ต้องระวังครับ
มันพอดี
เพราะว่าเงี่ยงมันสิใส่มือก่อน <laughs> เงี่ยงปลาดุกสิเอามือคนก่อน <laughs> นี่ครับ กอเหยื่อปั๊บ ประมาณนี้ครับผม อย่ากอให้ถึงสันหลังนะครับเด้อ คันกอถึงสันหลังนี่ปลาดุกมันสิตายครับ
ตายไว
แล้วก็เสียบ โอ้ คันเบิ่งคันเบ็ดครับ โอ้ เบิ่งผู้ <laughs> อันนี้ก็ยาวโห <laughs> พรานยาวเป็นคนเหลามากเลยครับ มื้อนี้ลืมขาตั้งกล้องครับพี่น้อง เจ้าคือลงไปลึกแท้
บ่ลึกนะ ลึกมันก็ใส่บ่ได้อะ
ทางน้ำไหม ฟังทางนี้ด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็จม <laughs> มีไหม ยังมาฟังทางนี้ไหม
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกก่อน โทรศัพท์ออกก่อน
เอาออกแล้วบ่โทรศัพท์
โอ้ย อิหยังวะ
นี่ครับ เบิ่งไม้ครับ ไม้บักยังกว้างเลยครับ โอ้ ตาย ตาย ปลาตายก่อน <laughs> นี่ครับ ดิ้นบำๆ เลยปลาดุก มันดิ้นดีเลยครับปลาดุก นี่ครับ ใส่ประมาณนี้ครับ ก็ปล่อยให้ปลาดุกมันดิ้นอยู่หั่นครับ คันปลาโดมาเห็นมันก็สิมาคาบกลับเลยครับ คันนี้สิลองใส่เหยื่อกบครับผม กบกะพุ้นละ รุ่นปนอิ่ม <laughs> กบโตไงครับ นี่เบิ่งวิธีเกี่ยวเหยื่อกบ นี่ครับ เกาะปั๊บเลย หู โตไง <laughs> ไม้ครับ เอาเบิ่งไม้ นี่ครับ ไม้บักอย่างกว้างเลยครับ มีโอกาสมีปลาโดครับผม บ่แน่เลยครับ อาจจะมีปลาอื่นพร้อม หม่องใส่ก็ต้องถางเข้าไปใส่เนี่ยครับ เดี๋ยวให้พรานยาวเป็นคนใส่ครับผม ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดหลังสุดท้ายแล้วครับ ให้พรานยาวใส่อยู่ครับ โอ้ สวยใส่แล้วครับผม ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มครับผม มาตั้งแต่บ่าย 3 ครับ ออกจากบ้านมาบ่าย 3 ครับ โอ้ย โอ้โห สุดยอดครับมื้อนี้ ทรหดอีหลีครับ ส่วนที่หาหม่องใส่ได้ครับ ใส่เบ็ดปลาใหญ่ครับผม เหยื่อปลาดุก เหยื่อกบ เหยื่อปลาไหลครับผม สามเหยื่อเลยมื้อนี้ จัดหนักครับผม สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาใหม่ <laughs> นี่แหละครับผม ส่วนที่หาได้แต่ละคลิป ติดตาม ติดตาม กดติดตามไว้ครับผม ไป เดี๋ยวอาจจะประมาณ 3 ทุ่มสิออกมายาม บ่ซั้นกะ คันบ่ออกมาก็อาจจะเป็นมื้อเช้าครับผม ติดตามเบิ่งครับผม ลุ้นกัน ลุ้นกัน เพื่อหมานมื้อเช้า ครับพี่น้องผม พามายามเบ็ดครับ พามายามเบ็ดปลาใหญ่ อุ้ย หลังแรก หลังแรกเหยื่อหล่อนครับผม นี่ครับผม 3 ทุ่ม ใส่เสร็จทุ่ม 9 นาทีมั้งครับ นี่กำลังที่ 3 ทุ่มมายามครับ น่าจะใช้เวลายามบ่โดนครับ ประมาณ 30 นาทีน่าจะแล้วครับ เพราะว่าเบ็ด 40 หลัง อุ้ย หลังแรกนี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ อู้ เหยื่อหล่อนไหมครับ แต่บ่ถืก มันคือบ่ถืกวะ อาจจะเป็นพวกปลาโดน้อยหรือว่าปลาค่อน้อยมากินแบบ มันดึงเอาไปแต่เหยื่อครับผม เดี๋ยวสิให้ นี่ครับ ให้พรานยาว ให้พรานยาวเอาเหยื่อมาเปลี่ยนครับผม โอ้ มีลุ้นครับผม มีลุ้น หลังนี่หล่อนอีกแล้วครับพี่น้องผม โอ้ คือบ่ถืกวะ นี่ครับ อันนี้เหยื่อปลาดุกเลยครับ หล่อนสองหลังละ แต่ยังบ่ประสบความสำเร็จครับผม อ่ะ ลุ้นกันต่อครับ เหยื่อก็สิเบิดครับ ปลาดุกเหลือแต่ตัวน้อยๆ แล้ว <laughs> เดี๋ยวให้พรานยาวเกี่ยวเหยื่อครับผม เดี๋ยวจังมาลุ้นกันหลังหน้าครับผม พี่น้องผม คันนี้เบ็ดจมครับผม ปลาอยู่ปะ เอา อุ้ย ปลาอยู่ครับพี่น้อง เอาแล้วครับผม มาลุ้น มาลุ้น อุ้ย หลักถอนเลยครับผม ถอนหลักขึ้นเลย เขาให้ ที่ให้พรานยาวเป็นคนลงครับผม ผมเป็นตากล้องอยู่เทิง
ขาได้เป็นตากล้อง
เอาครับผม เอาแต้มแรกสิได้บ่ แนวตักกับบ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ แก้เสียก แก้เสียกก่อน หรือบ่แก้บ่ เอา พรานยาวว่าบ่แก้ครับผม เฮามาลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นปลาหยัง อยู่เด้อครับ คันมันติ่งอยู่
โอ้หลุดหรือเปล่าวะ
โย่อย่าว่าหลุดเถอะมันคือติ่งอยู่สามหนึ่งฮะ
โอ้ยโยโยโยปลาข้าวปลาข้าว้
โอ ยปลาค้าวไง แม่งบักไงครับพี่น้อง เดี๋ยวนะแกเสียกเดี๋ยวนะขอแกเสียกกัน
เชือกเชือกเชือก
โอ้ย ประเดิมแต้มแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือบ่ออกนะ เดี๋ยวมันเท่าไหร่วะ
โอ้ยมันทกเห็นบ่ฮะ เบิ่งไหนมาเห็นเนาะปลานี่บ่ตายเนี่ยนะ
โอ้โหครับผมมือหัวป่า10 โลป่ะตัวนี้
บ่ฮอดดอก5โล
มหอนป่ะ
4-5 โลประมาณนี้โอเค
ครับผมแกเสือกเสร็จเรียบร้อย โอ้ยครับผมประเดิมแต้มแรกบักใหญ่ครับพานยาวลงไปอุ้มมาเลย อุ้ย
3 โลบ่น่าขาด
ข่อยบ่อยู่3 โลเด้
บ่
อีหลีต้อง4หรือ5ครับผม
เอากระสอบปลากระสอบไปปลาตัวนึงบ่ปลาตัวนึงบ่นะ
ตัวนี้ โอ้ย ฮะ
ปลาตัวนึงบ่
เอินปลาเหลือตัวนึง
เอากระสอบไหม
เดี๋ยวไปสอบกันเดี๋ยวใส่บ่ได้เอามากครับพี่น้องถุงผ้า <laughs> หก
นี่ยังสูงพายอยู่กันเนาะหลายใช่เนาะ
ผมว่า6 โลบ่เด้
ประมาณ5 โล 4 โลประมาณนี้
น่าจะประมาณ5-6 โลครับโลนี่ครับผม
ปลาตัวนี้
ผลงานของมื้อนี้ครับได้ปลาค้าวใหญ่ตัวนึงครับพาดยาวว่าประมาณ4 โลกว่าๆครับ นี่ครับผมยังท่านได้ตายเลยครับในอาปากงาบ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 อยู่ครับ โอ้สำหรับผมนี่ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม
ทุบมันขาด
<laughs> ได้ปลาค้าวใหญ่ครับผมผิดคาดนิดนึงที่ผมคิดไว้นี่น่าจะเป็นพวกปลาโดครับผม โอ้ย
ปลาโดยังบ่มีอ่ะ
นี่ได้ปลาค้าวใหญ่นี่ครับผมยังอาปากงาบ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 อยู่ครับ
ปลาโดยังบ่มีอ่ะ
ถือว่า ผ่านครับผมผ่านประสบความสำเร็จเดี๋ยวมื้อเช้าเข้ามาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับว่าสิได้เติมบ่ ตอนนี้ได้ตัวเดียวยังแบ่งกันบ่ได้ครับผม <laughs> มันต้องมีครูมันจังสิแบ่งกันได้ครับผมไปกลับบ้านนี่ละนี่ได้ผลงานมาฝากให้พี่น้อง FC ได้บ้างครับผม อันนี้กินเนื้อปลาดุกครับ นี่
น้อย
หนวดยาวๆเลย สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ <laughs> พามายามเบ็ดครับผมพามายามเบ็ดปลาใหญ่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณตี 5กว่าๆครับผมนี่ครับผม ตี 5:24ครับ หลังแรกนี่ พาดยาวลงไปยามครับผม จักสิเป็นยังไงบุครับรอบเช้าเมื่อคืนนี้ถือว่าโอเคครับผมผ่านใช้ได้อยู่ โอ้ปลาค้าวตัวเป็นไงครับผมผิดคาดนิดนึงผมคิดว่าจะเป็นปลาโดด้วยครับที่จะมากินเบ็ด แต่ว่า พ่อมายามได้ปลาค้าวใหญ่ครับผม <laughs> ก็โอเคครับผมปลาค้าวนี่น่าจะเป็นปลาที่เนื้อดีกว่าปลาโดครับผม ถือว่าโอเคคันได้ปลาค้าวก็ดีครับผม แต่ว่ารอบเช้านี้จักสิเป็นยังไงเฮามาลุ้นกันเบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วครับผมหลังใดมีอาการหรือว่ามีปลาถือเบ็ดจังสิถ่ายเบิ่งครับผม จะบ่เก็บกลับเด้อครับเด้อจะใส่ทิ้งไว้นี่เลย แล้วก็อาจจะถามมายามตอนเที่ยงหรือว่าตอนแลงก็จังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับผมไปขอตัวไปหายามเบ็ดครับ พันยาวให้มันเสร็จเรียบร้อยครับ พันยาวลงไปยามครับผมเหยื่อหายแล้วครับ <laughs> เมื่อคืนก็หายหลังนี่
หายหลัง
โอ้ นี่ครับ เหยื่อหล่อนอีกแล้วครับ หลังนี้ เมื่อคืนก็หล่อน แต่บ่ถืกปลา โอ้ ปลาหยังมากินวะ โอ้ หลังนี้ก็หล่อนอีกแล้วครับผม โอ้ หล่อนหลายหลังครับ รอบเช้านี่ แต่บ่ถืกปลา <laughs> ปลาโดน้อยบ่ว่ามากวน ฮะ ครับผม ลุ้นต่อครับ มาลุ้นเบิ่งหลังนี้ครับ ถืกเมื่อคืนครับหลังนี้ ได้ปลาค้าวอยู่นี่แหละเมื่อคืนนี้ รอบเช้าสิมีหยังมากินบ่ แนมไป โอ้ เบ็ดยังอยู่คือเก่าครับผมหลังนี้ พรานยาวเขาพยายามเบ็ดอยู่พุ้นครับ น่าจะบ่มีแนวกิน นี่ครับ อันนี้เซียนของแท้ครับผม เซียนปลาโด มาเบิ่งผลงานครับ โอ้ย น่าจะใส่นี่แหละมั้ง มันไปหากินเบ็ดนี่ โอ้ย แต่ยาวแน่ น่าจะรุ่นนี้ มันไปหากินเบ็ดเฮา โอ้ย วังโลนี่แหละ บ่ 9 ขีดกับโลนี่แหละ นี่ครับ น่าจะรุ่นนี้ครับ ไปกินเหยื่อหล่อน มันน่าจะอมปลาดุกบ่หลม
หลมครับ ปลาดุกตัวใหญ่อยู่ดิ
ครับ เพื่อนเอากบมาตี
ทั้งกบทั้งเอียนครับ
ทั้งกบทั้งเอียน <laughs> โอ้ครับ ฝีมือครับ ฝีมือ ครับพี่น้องผม พรานยาวว่ามีคนมาลักปลาครับ โอ้ เซ็งเถอะวะ พรานยาวว่ามีคนมาตัดสายไปเลยครับ โอ้ โอ้ ทุเรศชิบหายครับผม
สองเทื่อ เท่ากันคือกัน
เบิ่งสายครับ
เท่ากันก็โดนตัด
โอ้ย
เป็นแบบแรกที่ดึงขาด
โอ้ เบิ่งครับ สายเหลือแค่นี้แหละ โอ้ย
เซ็งเป็ดเลย
อันนี้ฮอยตัดแน่นอน 100% ครับผม สายขาดบ่ได้หรอกครับ โอ้ ว่าสิได้ปลาเนี่ยวะ ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดรอบเช้า โอ้ ถึงกับเซ็งครับผม บ่ได้ปลาโตแถม มีปลาถืกเบ็ดหลังเดียว ถืกลักอีกต่างหากครับ โอ้ย ยังเซ็งเลยครับ ตัดสายไปเลย ปลากินเบ็ดดีอยู่ครับ ยามมื้อเช้านี่ อู้ หล่อนไปห้าหกหลังครับ แต่ว่าหังบ่ถืก ถืกหลังเดียว เขาลักไปซ้ำ <laughs> ผลงานคลิปนี้ก็เลยนั่นแหละครับผม ได้ปลาค้าวตัวเดียว แจ๊กซี่ไปแบ่งกันแนวใดบุกกับพรานยาว <laughs> ได้ปลาค้าวตัวเดียวครับผม แต่ว่าก็ เอ้า ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม มีแต้มให้พี่น้อง FC เบิ่งอยู่ แต่ว่าปลาที่วางไว้คือเป็นปลาโดครับผม แต่ว่าบ่ได้ปลาโดเลย นี่ครับผม มาเบิ่งผลงานปลาตัวเมื่อคืนนี่ครับ นี่ครับ ปับ 3 โล 3 โลขีดหนึ่งพอดีครับ เสียดายตั้งแต่ตัวที่เขาตัดเอาครับ หน้าซิ ไส้หน้าซิพอๆ กันครับ อันนี้นะครับ เสียดายอยู่ เอ้า ซ้ำนี่ก็โอเคครับ เดี๋ยวตัวนี้สิเอาไปขายครับ ที่แรกว่าสิเฮ็ดกินแล้วบ่มีเวลาเฮ็ดกินก็เลยสิเอาไปขายครับผม ขายครับผม ที่แรกว่าสิเฮ็ดกินนั่นแหละ เอาขายซะ
เดี๋ยวมันตาย
<laughs> เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดกินครับผม เดี๋ยวจะต้องไปเฮ็ดงานต่อ ไปเอาไปเพิ่นไหม นี่ครับผม ขายกะ ขายอาจจะพอได้นิดๆหน่อยๆ ไปรับเงิน รับเงิน <laughs> ครบอยู่ป่ะฮะ
ครบ
<laughs>